แต่ละอย่างมันมีเอนไซม์เฉพาะของมัน
สวัสดีค่ะเชียงใหม่ไนท์ซาฟารียินดีต้อนรับนะคะเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเราเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืน
พอการผสมกันแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เอนไซม์ในผักแต่ละอย่างมันตีกัน จะแนะนำว่าเราจะให้ทานทีละอย่าง
แห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่และก็แห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะคะ
แต่ว่าสลับกันถ้า
ซึ่งเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีของเรานี่คือมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายกันเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนั่งรถชมสัตว์ยามค่ำคืน
วันนี้กิน 2วันอาจจะทานแครอทวันต่อไปเราอาจ วันต่อไปเราอาจจะ
หรือว่ากิจกรรมนั่งรถชมสัตว์ในช่วงบ่ายนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะคุณแนท
นอกจากกิจกรรมนั่งรถชมสัตว์แล้วนะคะ ทางเรายังมีกิจกรรม Night Predator Show นะคะ แล้วก็ Tiger Show Dancing Show นะคะ
ทานในช่วงที่ท้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ทีมเชียงใหม่นะซาฟารีเหรอครับ
ใช่ค่ะเชียงใหม่ไนท์ซาฟารียินดีต้อนรับ
อ๋อน่ารักจัง
อ่
นะค
ค
า
ะ
รับ
ค่ะวันนี้มีอะไรใหม่ๆให้ดูหรือเปล่าคะ
วันนี้มีกิจกรรมใหม่ๆให้ดูเลย ตอนนี้มีไฮไลท์นะคะ ตอนนี้มีลูกฮิปโปเกิดใหม่นะคะ
อ๋อเห็นว่าเพิ่งเอาไปอยู่ที่ไนท์ซาฟารีใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
พาพวกเราไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อ่า ก่อนอื่นต้องทำไงบ้างครับเนี่ย
ง่ายว่าเรา
อ๋อสวัสดี
มาตรการโค
ต้อง
ครับ
วิดก่อนนะ
นำเอนไซม์
สวัสดีค่ะ
ต้อง
อ่ะต้อง
จากผลไม้
ต้องลงเมียก่อน
ให้สลับกันคือวันนี้
อ๋ออ๋อ
ไปตลาดเจออะไร
นะคะ มันก็
อันนั้นไปทำทีละอย่างนะคะ
มาทุกคนทุกคน
เราจะได้ไม่ต้องซื้อไปสต็อกเป็นผลไม้ตามเขตซึ่งอาจจะ
เนี่ยถ่าย ไม่ต้องก็ได้มาเป็นคู่
อ่า
ประหยัดน้อยลงใช่ไหมคะ ก็เลือกทาน
ค่ะเดี๋ยวพบกับ
ตามฤดูกาลเนาะค่ะตรงกับที่
น้องฮิปโปนะคะ
อ๋อ
เราต้องการเนาะ
น้องฮิปโปชื่อน้องไม้กับน้องซ่อนนะ
ก็จะรู้ว่า
อ๋อ
คะ
อ๋อครับ
เวลาเรา
อันนี้ได้มาตั้ง
เราก็ทำปลูกผัก
เมื่อไหร่แล้วคะเนี่ย
อันนี้น้องฮิปโปนี้ได้มา 3 ปีที่แล้วค่ะ
ผลไม้ตามฤดูกาลคนกินก็เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
คนกิน
อ๋อ
ฮิปโปเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ
ก็รู้ว่าเราต้องทานผักผลไม้ตามฤดูกาล
เอ๊ะเขาดุไหมเนี่ย
ไม่ดุ
ร่างกายเราก็
ไม่ดุเหรอเราเข้าไปอุ้มมันได้ไหม
แล้ว
ไม่ได้
อ๋อ
ก็
ค่ะอยู่ในน้ำค่ะ
ไม่ได้นะ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ในน้ำนะคะอุ้มไม่ได้ค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยนะมี
น่ารักสีแปลก
อะไรเยอะแยะหมดเลยนะในซาฟารีเนี่ย
ค่ะ
สัตว์ก็เยอะ
ค่ะนอกจากตรงนี้แล้วนะคะของเรายังมีสินค้าของที่ระลึกด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปชม
นะ อ๋ออยู่ตรงไหนอะครับ
อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะไม่ไกลค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างอะครับของที่ระลึกเนี่ย
สินค้าของที่ระลึกก็จะเป็นรูปปั้นตุ๊กตานะคะแล้วก็แก้วน้ำค่ะ
โอ้แม่อยากได้อะไรเป็นของ
ๆอยากได้อยากได้แก้วน้ำเอาไปใช้
ที่ระลึกกลับไปอ่ะ จะได้แก้วน้ำเอาไปใส่อะไร
ได้เลยค่ะ แก้วน้ำของเรานะคะ ก็จะเพ้นเป็นรูปสัตว์ต่างๆ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปยีราฟหรือว่าม้าลายนะคะ สามารถซื้อกลับไปเป็นของที่ระลึกของฝากได้เลยนะคะ
ไปดูกันเถอะเดี๋ยว
เดี๋ยวเชิญด้านในเลยนะคะ
อ๋อ
ซื้อไปฝากป้าอีทกันไหมคะ
โอ้ป้าอีก็อยากได้ควายนะ
โอ้ได้ได้ได้ไปอีทอะชอบไปอีทชอบ
โอ้อ่าอ่า
ไปอีทชอบ
อ่าโอ้ เรียกว่าเรามาดูทั้งสัตว์เยอะแยะไปหมดนะเราก็ได้ซื้อของที่ระลึกหลากหลายเนี่ยไปฝากญาติญาติเราด้วยนะโอ้แม่ประทับใจไหมมาคราวเนี้ย
มากเลยเดี๋ยวเรากลับไปเราต้องไปชวนป้าอีทกลับมา
เออแล้วลูกๆเป็นไงอ่ะลูก
ชอบชอบครับเนี่ยสัตว์เยอะ
เอามาไหมคะ
ป้าอีทก
ๆโอ
ดีชอบมาก
ลับมา
้ชอบอะไรเป็นพิเศษไหมสัตว์อ่ะ
เลยฮะ ฮิปโปฮิปโปแดงอ่ะน่ารักมาก
ฮิปโป เออฮิปโปแดงนะโอ
แปลก้ดี
ครับ
เออเออพ่อก็ชอบเหมือนกันนะเดี๋ยวเราซื้อของที่ระลึกแล้วเดี๋ยวเราก็คงกลับที่พักเนาะนะแล้วเราจะกลับมาอีกไหม
คราวหน้าถ้ามีโอกาสเราต้องมาที่
กลับเดี๋ยวชวนป้าอีทมาด้วย
เอาชวนไปอินมาด้วยนะ
นี่อีก ชวนเพื่อนๆมาด้วย
เออ เออเนี่ยเดี๋ยวเรียกว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านแล้วก็เราจะกลับมาอีกเนาะอ่าโอเคขอบคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณมากๆนะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคร
คะสวัสดีค่
ะ
ับขอบคุณครับ
ะ โอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่ นะคะคิดว่าครั้งต่อไปจะมีกิจกรรมใหม่ๆ
ขอบคุณครับประทับใจมาก
เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะประชาสัมพันธ์ไปอีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วติดตามในช่องทางไหนได้บ้างอะครับ
ทาง Facebook ของ Night Safari ก็ได้นะคะกลุ่มงานบริหารการขายเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะคะ
Facebook อะไรเอ่ย
แล้วก็
อ๋อ
Facebook ของ Night Safari โดยตรงเลยเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีนะคะเบอร์โทร 053-999-000 นะคะ
ขอบคุณมากครับ
ยังไงก็ขอฝากเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับมากลับเลยลูกมา
ขอบคุณค่ะ